สนับสนุนโดย 3 แม่ครัว 50 ปีแห่งความผูกพัน อยู่เคียงข้างกันในทุกรสชาติชีวิต
ติ่งข่าวสวัสดีครับ 2-3 อาทิตย์มานี้การเมืองเงียบเลยนะฮะฝ่ายการเมืองนี่เงียบเลยสบายใจเลยนะฮะเพราะว่าเจอข่าวดิไอคอนเจอข่าวทนายตั้มเจอข่าวเมียบิ๊กโจ๊กไปเขาเรียกว่าเงียบซีรีเลยครับ
มันก็เป็นวัฏจักรกับพี่ ข่าวใหม่ก็กบข่าวเก่า ข่าวใหญ่ก็กบข่าวเล็ก ข่าวใหญ่กว่าก็กบข่าวใหญ่อะค่ะ
ครับก็เป็นเรื่องปกติฮะถ้าเราว่าการเมืองได้รับประโยชน์นะฮะเพราะตอนนี้คนเนี่ยโอ้โหพากันไปลุมสนใจเรื่องดิไอคอนนะหลังจากบอสใหญ่ๆทั้ง18คนเข้าไปหลังจากนั้นก็แฉอีกมีพวกแม่ข่ายอีก 2,000 คนนะมีดารามีดีเจอีกนะฮะเป็นการโต้กลับของบอสพอหลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวเมียบิ๊กโจ๊กนะฮะนี่พันละวันพันละเกยังไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะครับแล้วก็มาต่อด้วยทนายตั้มวันนี้โอ้โหวันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นซีรีส์ลากยาวเลยนะครับอันนี้คือซัดกันไปซัดกันมาว่าด้วยเงิน71ล้านนะฮะทั้งหมดนี้เนี่ยคุณอย่าคิดว่าไม่มีข่าวการเมืองมันมีนะฮะคุณเห็นไหมฮะข่าวตากใบหมดอายุความเลยฮะมีนะครับไม่มีนะฮะข่าวการเมืองก็ยังมีฮะเดี๋ยวเขาจะต้องลงทะเบียนบัตรประชารัฐหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นี่นะฮะก็เป็นข่าวแต่ว่ามันกลายเป็นข่าวเล็กเมื่อเจอข่าวทนายตั้มมันกลายเป็นข่าวเล็กเมื่อเจอข่าวดิไอคอนการเมืองก็เลยบอกว่าแหมต้องขอบคุณข่าวพวกนี้ทำให้หายอกหายใจหายคอได้สะดวกขึ้นครับ
นักการเมืองกำลังจะขอบคุณ แต่ปรากฏว่าพลังประชารัฐก็เปิดเกมขึ้นมาเลยค่ะพี่ ซัดไปที่เพื่อไทยเลยในทันทีไง เปิดชื่อย่อมา 6-7 ชื่อ บอกว่าไปเกี่ยวข้องกับดิไอคอนไงค่ะ
นะภาษาข่าวเราเรียกว่าหาพื้นที่ข่าวนะพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนำโดยพลตำรวจโทปิยะตะวิชัยนี่ตำรวจใหญ่นะฮะตอนนี้เป็นโฆษกพรรคพลังประชารัฐก็ออกมาเปิดเลยฮะว่าไอ้เทวดาดิไอคอนที่เขาตามหากันเนี่ยอยู่พรรคไหนกันแน่เขาก็บอกว่าพลังประชารัฐไม่เกี่ยวแน่นอนนะแต่ในเพื่อไทยมีเพียบเลยแล้วก็ปล่อยตัวย่อออกมา 6-7 ชื่อด้วยกันนะครับโอ้โหมีตั้งแต่กอไก่ทอทงสอเสือตอเต่าออ่างแล้วก็ยังมีจ่ายเขาบอกว่าทั้งหมดเนี้ยอยู่เพื่อไทยทั้งหมดนี่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกเบอร์1คือบอสพอเบอร์2คือบอสแซมและบอสแซมเนี่ยก็เคยอยู่พรรคเพื่อไทยนะครับและเขาบอกว่ากรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคปี 61-64 เนี่ยนะพรรคเพื่อไทยเป็นทั้งประธานกรรมาธิการและก็เป็นทั้งประธานอนุกรรมาธิการด้วยนะครับนี่ก็ปล่อยออกมาเลยว่าพรรคฉันไม่มีเทวดาพรรคเธอนั่นแหละฮะ
บุคคลทั้ง6คนนี้ มีความใกล้ชิดและเกี่ยวข้องกับนักการเมืองที่ร่วมรัฐบาลเป็นนักการเมืองอยู่ในพรรคเพื่อไทยเกือบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสอเสือ ฮอนคู่ และก็ดอเด็ก เดาง่ายๆครับว่าเทวดาอยู่ ข้างหลัง เป็นใคร
พอพูดมาแบบนี้คือต่อให้ปล่อยชื่อย่อมาแต่ว่าชื่อพรรคเนี่ยพูดเต็มนะคะเพื่อไทยเขาก็คงจะไม่อยู่เฉยหรอกเขาก็โต้กลับทันทีแหละเขาก็บอกว่าอุ้ยนี่มันเป็นเรื่องตั้งแต่รัฐบาลที่แล้ว
นี่พรรคพลังประชารัฐนี่ออกมาคนเดียวนะฮะพรรคเพื่อไทยนี่โต้กลับเต็มไปหมดเลยนะครับตั้งแต่คุณมณพรรัฐมนตรีนี่นะมีทั้งคุณบุ๊กดนุพรโฆษกพรรคนะฮะมีทั้งคุณสรวงศ์เลขาธิการพรรคและก็ยังมีคุณประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีดีเอสที่ออกมาโต้กันเป็นแถบเลยนะฮะคุณดนุพรบอกว่าเรื่องเกิดจากรัฐบาลที่แล้วนะฮะคุณมณพรเป็นแค่ประธานอนุกรรมาธิการเท่านั้นเองนะและเขาก็ส่งเรื่องไปแล้วตอนนั้นมีผู้เสียหายไม่กี่รายก็ส่งเรื่องไปเรียบร้อยนะครับส่วนบอสแซมนั้นตั้งแต่ลงผู้ว่ากทมก็ไม่ได้อยู่พรรคเพื่อไทยแล้วนะฮะส่วนคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยเขาสัมภาษณ์ก่อนที่จะมาเป็นพรรคเพื่อไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่า
ท่านโฆษกพรรคลองไปดู ของพรรคท่านเองไหมครับถ้าเห็นว่าผู้ที่ออกมา ในคลิปเสียงนะครับก็มีความใกล้ชิดกับหัวหน้าพรรคท่านอยู่ผมก็ไม่ทราบจริงๆว่าเทวดาจะอยู่พรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคพลังประชารัฐแต่ถ้าฟังจากคลิปเสียงแล้วเนี่ยครับผมเชื่อว่าไม่น่าจะมาอยู่พรรคผมมากกว่านะครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับไม่ว่าเกี่ยวข้องกับท่านไหนก็ตามนะครับ ต่อให้ลาออกไปแล้วผมเรียนว่าก็คงจะ ปัดความผิดคงไม่ได้นะครับ
นี่คุณบูรพรสวนไปนะคุณสรวงศ์บอกว่ารับไม่ได้ฮะเพราะพลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัยเนี่ยเป็นข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่แล้วพอเล่นการเมืองปุ๊บก็พูดแบบการเมืองเลยนะครับต้องเอาคำพูดของพรรคพลังประชารัฐตัวย่อทั้งหลายเนี่ยไปส่งให้ DSI ฮะว่า6ชื่อคือใครหลักฐานอะไรมันโยงใยไปถึงใครนะจะมาพูดลอยๆอย่างนี้ไม่ได้ครับ
ทางเพื่อไทยเนี่ยเขาส่งมาหลายคนในการชี้แจงในการโต้กลับแต่เอาจริงๆเนี่ยฝั่งพลังประชารัฐเนี่ยนะมีแค่คุณสามารถคนเดียวนะเรียกว่าหวาดเสียวกันไปทุกพรรคเลยค่ะ
นะก็คุณสามารถเนี่ยไม่ได้อยู่พรรคพลังประชารัฐพรรคเดียวนะก่อนหน้านี้เขาก็อยู่กลุ่มสามมิตรนะก็คือสามมิตรก็คือคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะและคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยก็ไม่ได้อยู่แค่พรรคเพื่อไทยพรรคเดียวเมื่อรัฐบาลที่แล้วเขาก็อยู่พรรคพลังประชารัฐปีนี้เขาก็มาอยู่พรรคเพื่อไทยก็หมายความว่าคุณสามารถเนี่ยนะฮะโอ้โหสามารถไปทุกพรรคได้เลยนะเพราะฉะนั้นเวลาจะพูดถึงคุณสามารถเนี่ยมันก็จะต้องมานั่งคิดกันให้ดีนะฮะว่าช่วงเวลานั้นๆเนี่ยสามารถอยู่พรรคไหนกันแน่นะครับปัดไม่พ้นนะปัดไม่พ้นทั้งสองพรรคนะฮะทั้งพรรคเพื่อไทยทั้งพรรคพลังประชารัฐนั่นแหละครับ
อีกคนนึงปัดไม่พ้นเหมือนกันนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารเพราะว่าก็มาจากเพื่อไทยนะคะป่วยอยู่นะตอนนี้นายกรัฐมนตรีแต่ก็บอกอยู่ว่าจะจัดการให้ค่ะ
นายกนี่นะเขาบอกว่าหายใจคล่องคอมาหลายวันนะวันนี้นายกก็ป่วยนะฮะก็ลาป่วย1วันแต่ก็ยังบอกว่าเดี๋ยวจะไปดูให้นะไปจัดการให้นะครับว่าเทวดาเนี่ยเขาบอกว่าอยู่เพื่อไทยจริงไหมนายกบอกเดี๋ยวก่อนขอดูก่อนขอตรวจสอบก่อนนะครับ
เชื่อแล้วการเมืองไม่เคยเงียบหรอกข่าวการเมืองมีอยู่ตลอดอยู่แล้วล่ะค่ะแต่เอาเรื่องดิไอคอนก่อน ประเด็นเรื่องเขาบอกว่ามีคนอุ้มดิไอคอนเนี่ยเทวดาที่ว่าเนี่ยนะคงไม่ได้มีเฉพาะข้าราชการสคบหรืออะไรหน่วยงานพวกนี้อย่างเดียวหรอกอุ้มไม่ไหวหรอกค่ะ
ครับตำรวจอย่างเดียวก็ไม่น่าจะอุ้มได้นะฮะเพราะคนที่ใหญ่กว่าตำรวจนั้นก็เป็นนายกนะฮะสคบอย่างเดียวก็ไม่น่าจะอุ้มได้เพราะมีคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาสคบก็คือรัฐมนตรีนะฮะวันนี้คุณประเสริฐบอกว่าจะขยายเวลาสอบออกไปอีกเขาบอกว่ายิ่งสอบยิ่งเจอนะฮะไม่ใช่ว่ายิ่งสอบยิ่งกลัวเขาไม่ได้กลัวนะฮะแต่ว่ายิ่งเจอเขาบอกตอนนี้นะฮะสคบไปตรวจสอบพวกธุรกิจออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยมีบุคคลภายในถึง11รายและบุคคลภายนอกที่ต้องเอามาสอบอีก6รายด้วยกันเพราะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าสคบอย่างเดียวอย่างที่ผมบอกฮะมันต้องมีนักการเมืองนะฮะแต่ประเด็นก็คือไอ้นักการเมืองเนี่ยที่เขาเรียกว่าเทวดานะครับแล้วก็เป็นเทวดาเดินดินนี่นะฮะประเด็นก็คือว่าไอ้เทวดาเนี่ยนะมันรู้ตัวดีนะครับเวลาสอบไปสอบมาคนที่ซวยเนี่ยมักจะเป็นข้าราชการเพราะเทวดาเนี่ยเขาจะลอยตัวพ้นผิดแล้วเขาก็โยนกันไปโยนกันมาอย่างที่พวกเราเห็นนี่แหละครับเขาไม่เคยผิดหรอกครับ